แต่ละวันทำอะไรเยอะมากๆค่ะ ทั้งช่วยงานที่บ้าน งานสังคม ประชุมนู่นนี่นั่นใช้ตลอดเวลา แต่ไม่เคยพลาดเรื่องสำคัญ dtac 4G โหลดอย่างไวเลยค่ะ แป๊บเดียวจบ dtac 4G ลองแล้วรักเลยค่ะ
เพราะทุกนาทีคือโอกาสเรียนรู้แม่มีส่วนช่วยส่งเสริมทักษะให้ลูกน้อย เอนฟาโกร A+ 360 My Plus มีวิตามิน B12 สูง พร้อม DHA 25 มิลลิกรัม เอนฟาโกร A+ 360 My Plus
กินตรงนี้แล้วกัน
ไปเก็บน้ำยางกัน
เตรียมรับผลผลิตดี ชาวสวนยางใช้ปุ๋ยยาร่ามีราน้ำยางเยอะวัวแยะปุ๋ยยาร่า
ขนแปรงปลายเรียวแบบไหนที่ช่วยดูแลสุขภาพเหงือก
ดูนี่แบบนี้มีขนแปรงปลายเรียวบางส่วนแต่นี่มี 100% Oral-B Ultra Thin มีขนแปรงปลายเรียวเท่ากันทุกเส้น ซอกซอนสะอาดลึกพร้อมช่วยดูแลสุขภาพเหงือก
ใหม่แปรงสีฟัน Oral-B Ultra Thin ต้องลอง
ทำงานเยอะขนาดนี้ พักผ่อนบ้างนะคะ ถ้าปวดหัวหรือเป็นไข้ เลือกซาร่า
ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้มีตัวยาพาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม
ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ดื่มให้กับเขาที่จากไป ดื่มให้กับฉันคนเดิมที่จะกลับมา
ดื่มให้กับทุกความรู้สึกน้ำแร่เพอร่า Feel so good.
ดูสิ เป็นคลื่นแล้ว ด้วยแผ่นสปีดเวฟช่วยดูดซับปัสสาวะอย่างรวดเร็ว เพราะมีแนวซึมซับความเปียกชื้นและระบายอากาศก้นหนูจึงแห้งสบาย
มามีปะโกะแห้งสบายไม่ซึมเปื้อน
เป็นไรเต้ยเธอว่าพี่เขาจะชอบฉันไหม เขาต้องชอบฉันแน่ๆชอบไม่ชอบอ่ะชอบไม่ชอบชอบอุ้ย
ไม่ชอบ ชอบ
ไม่ชอบเฮ้ย
ชอบครับ
ความสุขเริ่มที่การแบ่งปันป๊อกกี้
ไม่อยากตาย
ขอชีวิตกับคนเมาเปล่าประโยชน์
1 กล่อง 2 กล่อง 3 กล่องเบอรีน่าแอลกลูตาเบอรี่พลัส3 กล่องแค่1,000 เดียว3 กล่องแค่1,000 เดียว
ใช้ซอสแล้วดียังไง ดีที่เกลือ เกลือแท้ตั้งแต่ชื่อ Salt Original แม่ใช้ พุทธก็ใช้ครับ ไว้ตรวจฟัน หมอยังชมเลยครับ กลิ่นปาก Stop เค็มอร่อยดี เฮ้ย เค็มแต่ดี SALZ Salt
ทุกปีแอฟมีเรื่องเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น แต่ผิวกลับแย่ลง ทั้งจุดและริ้วรอยเพิ่มขึ้น
แค่ whitening อาจไม่พอ ใหม่ Garnier Ageless White SPF 21 ครีมลดเลือนริ้วรอยบวก whitening สารสกัด 9 ชนิด ครั้งแรกที่ใช้ผิวดูสว่างใสทันที ช่วยฟื้นบำรุงล้ำลึก 1 สัปดาห์ จุดด่างดำดูจางลง 1 เดือนริ้วรอยดูลดลง ผิวดูใสอ่อนเยาว์
เรื่องดีๆที่ไม่เคยเปลี่ยน
ใหม่ Garnier Ageless White Cream
คุณต้องลอง
ยาย่าว่าความสวยต้องมาจากข้างในค่ะ แต่เรื่องผมสวยต้องดีจากสุขภาพผม
Pantene Total Damage Care สูตร Pro V ซึมซาบล้ำลึกสู่เส้นผม ช่วยปกป้องผมเสีย
ช่วยให้ผมดูแข็งแรงดูสุขภาพดีเปล่งประกายสู่ภายนอกแพนทีนถึงแตกต่าง
อุตสาหกรรมไทย สู่ศูนย์กลางอุตสาหกรรมอาเซียน Intermac SubCon Thailand งานแสดงเทคโนโลยีเครื่องจักรกลและอุตสาหกรรมรับช่วงการผลิต เพื่อการจัดซื้อชิ้นส่วนระดับภูมิภาค พุธที่ 13 ถึงเสาร์ที่ 16 พฤษภาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา น้องรักนักร้องสัปดาห์นี้หากระจาย
ฉันว่าเธอคงมีอาการใช่ไหม
พลาดไม่ได้ ทุกวันจันทร์อังคารพุธ 17:45 น.ทางช่อง 3
ว่าไง เจอเขามอมเหรอคะ ตื่นมาหนูก็อ้าวอะไรเนี่ยอะไร
พฤหัสบดีที่ 14 และศุกร์ที่ 15 พฤษภาคมนี้
เพชรบูรณ์ถ้าเดือดร้อนปุ๊บหาใครครับ ไปหาเขาค้อ
17:45 น.ทีเด็ดลูกหนี้